ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณเปิดได้ไพ่ใบนี้ค่ะ The World ไพ่แห่งโลกนั่นเอง SairoongMagic Channel ช่องแห่งสาระและความบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของการสอนทำนายดวงนะคะ จากไพ่ยิปซีหรือไพ่ tarot ตอนนี้มาถึงตอนที่ 22 แล้วนะคะ เป็น ใบสุดท้ายของชุดใหญ่นะคะไพ่ชุดใหญ่จะมีทั้งหมด 22 ใบ ใบนี้เป็นใบสุดท้ายของชุดใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ เข้าใจนะคะทั้ง 22 ใบ ก็นำ ความรู้นี้ไปทำนายได้นะคะในระดับหนึ่งนะคะ แค่ชุดใหญ่ก็สามารถทำนายดวงชะตาได้บ้างแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากเสริมรายละเอียดมากขึ้นก็จะมีชุดเล็กนะคะที่ เพื่อนๆอาจจะต้องเรียนรู้กันต่อไป เรามาเริ่มชุดนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The World นะคะ หมายความว่าอย่างไรเราจะแปลและทำนาย ชีวิตได้อย่างไรด้วยไพ่ใบนี้นะคะ โอเค เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องดูอะไรก่อนนะคะ ก็คือ รูปคน ในภาพมีรูปคนนี่คือนี่ ผู้หญิงนะคะรูปคน อันดับแรกเราต้องสังเกตเทคนิคกันนะคะ มี รูปคนไหม มีใครอยู่ในภาพบ้างนะคะ ต่อมา สภาพแวดล้อม เราดูก่อน สภาพแวดล้อมของไพ่ ใบนี้เป็นอย่างไรหรือใบอื่นๆนะคะเราสามารถใช้วิธีนี้ดู สภาพแวดล้อมมีอะไรอยู่ในภาพบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองอันนี้ไม่ชัดก็จะมี ข้างๆนะคะ ที่จะมีไพ่ใบนี้โชว์ไว้ให้อยู่เหมือนกัน อันดับต่อมา 3 สีสันของภาพ ดูนะคะ สีสันของภาพ เป็นสีสัน อย่างไรบ้างนะคะ 3 ลักษณะคือเทคนิคของการที่เราจะถอดไพ่ทำนายดวงได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้อง ท่องจำนะคะ เราใช้ความเข้าใจในภาพนะ เริ่มแรกบุคคลในภาพ นะคะ ลักษณะของเธอ อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ จริงๆก็ไม่ได้จำกัดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราทายเป็นกลางๆไว้ก่อนก็ได้นะ นอกจากเพื่อนๆเนี่ย โอเคแล้วก็ ชำนาญมากขึ้นแล้ว เราก็สามารถที่จะ แยกแล้วก็ได้รายละเอียดของการทำนายมากขึ้นนะคะ ลักษณะในนี้เราเห็นเป็นผู้หญิงนะคะ ถือ เหมือนไม้นะคะสองด้านเลย ไม่ใช่ข้างเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้มีผ้า เหมือนลักษณะ ของเธอก็คือบุคคลในภาพเหมือนกำลังลอยเห็นไหมคะเหมือนลอย อยู่บนท้องฟ้า สีฟ้านะคะนี่คือ เราจะถอดรหัสของรูปนี้ ผู้หญิงคนนี้หรือลักษณะคนนี้ ว่าอย่างไรก็คือ เมื่อไพ่ใบนี้เปิดชีวิตของ คนที่เปิดไพ่ใบนี้นะคะ กำลัง มีชีวิตที่เรียกว่า ดีขึ้น คือลอยสูงขึ้นเห็นไหมคะคือการลอยแล้วก็ลักษณะเหมือนดีใจ นะคะนั่นบ่งบอกถึงว่าชีวิตกำลังจะรู้สึกมีความหวังและดีใจที่จะก้าวไปสู่ ชีวิตใหม่ๆที่ อาจจะไม่คุ้นเคยเห็นไหมคะ คือเหมือนกำลังลอยขึ้นไป นะคะกางแขนออกมาเหมือนยินดีนะคะไม่ได้แบบเศร้าซึมหรือโศกเศร้าเสียใจอะไรในการที่จะต้องเจอสิ่งใหม่ หรือลักษณะอาการนะคะของบุคคลในภาพเนี่ยบ่งบอกถึง ต้องการ หรือมุ่งหวังอยู่แล้วที่อยากจะไปสู่อีกจุดหนึ่งไม่อยากอยู่จุดเดิมแล้ว และดีใจที่ตัวเองกำลังจะมีข่าวดี หรือสิ่งดีๆที่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะต้องก้าวออกไปนั่นเองนี่คือลักษณะ และท่าทางนะคะของบุคคลในภาพสีหน้าเห็นไหมคะ ดู ลันลาหรือว่าดูชิวๆก็คือมีความสุขนั่นเองนะ เราก็สามารถถอดรหัสของบุคคลในภาพได้แล้วเราก็ถ่ายออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้แต่อาจจะต้องประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์และบุคคล หรือเรื่องราวที่เราจะถ่ายนะแล้วมันก็จะสามารถถ่ายได้อย่าง เขาเรียกว่าถูกต้องแม่นยำในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าเรา สามารถทำนายได้อย่างเขาเรียกว่าเข้าถึง ในความหมายแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นชีวิต ได้เป็นอย่างดี ต่อมาค่ะเรามาดูต่อมาสภาพแวดล้อมนะคะสภาพแวดล้อมของ The World The World มีอะไรบ้าง ตามที่บอกผู้หญิงคนนี้มีผ้าพัน เอาไว้นะคะถือเท้ามีสิงสารานี่สิงสาราสัตว์ นี่มีนี่ สี่ด้านเลย นะคะดูไปดูมาก็อาจจะคล้ายๆกับ กงล้อแห่งโชคชะตาเหมือนกันนะคะ Wheel of Fortune นะแต่อันนี้มันก็มีเหมือนกัน เห็นไหมคะ มีทั้ง เหยี่ยว คน อันนี้ นี่คะ สิงโตกระทิง นี่คือลักษณะของ สภาพแวดล้อม นะ มีอะไรอีกเพื่อนๆดูที่เด่นเลยนะคะขาด ไม่ได้ในไพ่ The World เลย ช่อมะกอก เยอะหน่อยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้อาจจะต้องถอดคำทำนายมาค่อนข้างเยอะแต่ทางSairoongMagicจะพยายามกระชับนะคะให้มัน เข้าใจง่ายแล้วเราไม่ต้องไป จับเยอะก็สามารถทำนายได้นะช่อมะกอกแต่ แยกแยะดูกันไปทีละอย่างว่าไพ่ใบนี้มีอะไรบ้างให้เราได้ทำนาย นะโอเค ที่เด่นๆก็มีลักษณะแบบนี้ แต่ช่อมะกอกอันนี้คือเป็น ไฮไลท์นะของ The World เหมือนกัน นะ อันเนี้ย โอเค เราจะทายได้ว่าถอดรหัสของรูป ที่อยู่ในไพ่นี้ สภาพแวดล้อมนะคะเอาผ้าก่อน จริงๆผ้านะคะในไพ่ยิปซีหรือไพ่ tarot เนี่ย หมายถึง ชัยชนะ นะคะโบกสะบัด ผ้าดูแล้วเนี่ยบุคคลในภาพไม่ใช่ว่าเอามาสวมใส่ แต่เอามาพันรอบกายบ่งบอกถึงความปิติยินดีชัยชนะหรือสิ่งที่ต้องการเนี่ยสำเร็จ แต่จริงๆก็คือความสำเร็จนั่นเองหรือชัยชนะแหละนะคะ ต่อมา ช่อมะกอก นี่คือช่อมะกอกนะคะ ช่อมะกอก ตามความเชื่อของ ทาง ฝรั่งนะหรือยุโรป หรือลักษณะของศาสนาคริสต์ก็ได้นะคะคือเหมือนวันคริสต์มาสนะจะมีเนี่ย ช่อมะกอก นะคะช่อมะกอกคืออะไรในความหมายของการอ่านไพ่ทำนายดวงนะคะไพ่ยิปซีช่อมะกอกก็คือรางวัล แห่งความสำเร็จ ความชื่นชมยินดีหรือการเฉลิมฉลอง เหมือนเราได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จอย่างเช่นได้ ถ้าสมัยนี้ได้ถ้วยรางวัล นะ สมัยก่อนถ้าชัยชนะก็จะได้ รางวัลแห่งชัยชนะนั่นก็คือช่อมะกอกรางวัลแห่งความสำเร็จ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างฉะนั้นความหมายก็คือ เมื่อไพ่ใบนี้เปิดไม่ว่าคุณจะต่อสู้กับอะไร ไม่ว่าจะทำอะไรสิ่งใดคุณได้รับชัยชนะ แน่นอน เขาเรียกว่าข่าวดีก็ได้ อาจจะเยอะหน่อยนะคะสำหรับความหมายไพ่แต่ทางSairoongMagicจะเอาแค่ คร่าวๆที่พอจำได้นำมานะคะเพื่อนๆก็ต้องไป ต่อยอดกันเอานะโอเคต่อมาชอบมากอกแล้วนะคือข่าวดีความสำเร็จรางวัลนั่นเองนะคะต่อมานะ มีอะไรอีก มีสัตว์ จริงๆเนี่ยเราสัตว์เหล่านี้ นะถ้าจะตีตามความหมายจริงๆก็คือ12ราศี ก็ได้ นะ12 ราศีก็ได้นะ แต่อาจจะตีเป็นอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันอยู่ที่สถานการณ์นะสำหรับเนี่ยสิงโตเนี่ยพวกนี้ แต่อันนี้คือสัตว์เหมือนกับว่า ในตำนาน ด้วยเหมือนกัน สิงโตก็คือพลัง นะเขาเรียกว่าพร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะมีพลังนี่ อันนี้วัวกระทิงเนาะ ค่ะอันนี้วัวกระทิงนะเพื่อนๆก็ดูไปพร้อมกันเนาะค่อยๆถอดออกมาตามที่เราเห็นก็ได้นะทุกอย่างก็อยู่ที่ เซนส์หรือความรู้สึกของเราด้วยนะ อันนี้ก็ล้วนแล้วเกี่ยวกับพลังการต่อสู้เหมือนกัน นะชัยชนะและรางวัลที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าได้กันมาลอยๆนะสำหรับไพ่ใบนี้ก็คือต้องเปี่ยมด้วยพลัง หรือเริ่มรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นมีพลังมีความหวังเขาเรียกว่า ถ้าไพ่ใบนี้เปิดมาก็ทำให้เรามีพลัง มากขึ้น อันนี้ เหยี่ยวแล้วก็คน เนาะ นะคะ ลักษณะนี้ก็คือ ความเขาเรียกมองการไกลหรือกว้างไกลหรืออิสระ ฉะนั้นความหมายของไพ่เวลาถอดออกมา เรามอง แค่สัตว์สี่มุมนี้เราก็ถ่ายได้แล้วนะจริงๆแล้วอะค่ะ คือชีวิตกำลังจะก้าวออกไป อิสระ จะเป็นของเราหรือของคนที่เปิดไพ่เพื่อนๆก็คิดแล้วลอง คิดตามหรือว่าคิดก่อนก็ได้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมองภาพแล้วเนี่ย ว่ามันเป็นอะไรเราจะทายว่าอะไรได้บ้างจะทำให้เพื่อนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ทำนายนะ ลักษณะของสัตว์ แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ผู้ทำนาย นะคะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะเอามาประยุกต์รวมก็ได้นะ อันนี้ก็บุคคลในภาพนี้นี่ ก็บ่งบอกถึง ชีวิตสรรพสิ่งก็ได้เรื่องของนี่หน้าคนนะคะ ชีวิตและสรรพสิ่ง นั่นก็คือ รวมแล้วนะคะ มันก็บอกถึง 4 อย่างคืออะไรด้วยในไพ่ของโลก ชื่อไฮไลท์ก็คือ The World ก็คือโลก จะต้องประกอบด้วย ดิน น้ำ ลม ไฟ ก็ได้ แต่นั้นจะเป็นการทำนายที่ลึกซึ้งไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ พวกดินน้ำลมไฟ เราจะต้องดูไพ่ข้างเคียงมาประกอบว่าเราจะทำนายเป็น ธรรมชาติได้อย่างไร ดินน้ำลมไฟ แต่อันนี้ทางSairoongMagicก็จะบอกคร่าวๆว่าตรงนี้ก็หมายถึงพลัง นะ การก้าวออกไป การอิสระก็คือนก เอาความหมายของนกไปเลย ไม่ต้องมาแยกว่าเหยี่ยวก็ได้ นะ คนก็คือชีวิตของคน โอเคต่อมาสีสันในภาพ ออกโทนฟ้าแน่นอนโลกนะคะสีฟ้าสวยสว่างสดใส นั่นก็คือบ่งบอกชีวิตของคนที่เปิดไพ่เนี่ย กำลังจะไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะ ชีวิตกำลังจะสดใส จะได้รางวัลความสำเร็จและข่าวดี จากจุดเดิมที่เรารู้สึกอยากเปลี่ยนเรากำลังจะได้เปลี่ยน ไพ่ใบนี้เด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือต่างประเทศ โลกประกอบด้วยประเทศต่างๆนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประเทศต่างๆรวมมาเป็นโลกของเรา นั่นก็หมายถึงว่า ไพ่ใบนี้เลยถ้าเปิดมาชีวิตจะต้องทำไมคะเพื่อนลองคิดตามเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในอนาคต ถ้าเขาถามถึงอนาคตนะแต่ถ้าเป็นอดีตก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวพันกับ ประเทศต่างๆนะนี่คือในระดับธรรมดานะคะแต่ถ้าลึกซึ้งไปกว่านี้ไพ่ใบนี้อาจจะบอกถึง อดีตชาติก็ได้แต่ทางSairoongMagicยังไม่แนะนำเพราะว่าเพื่อนๆจะที่ฝึกใหม่หรือว่ายังไม่เข้าใจการทำนายก็จะงง แล้วมันจะลึกเกินไปอันนั้นนะคะเราฝึกแค่นี้ก่อนนะแค่รู้ว่าเกี่ยวกับต่างประเทศนะต่างชาติแต่ถ้าเป็นอนาคตเรากำลังจะค้นพบ หรือได้พบสิ่งใหม่ๆในชีวิตแล้วหรือจะมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเราแล้วให้เราเนี่ยเตรียมพร้อม ที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิต ของตัวเราเอง แล้วก็เปิดโอกาส หรือต้อง สรรหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตแล้วชีวิตก็จะได้รับช่อมะกอกอันนี้ค่ะ นั่นคือรางวัลความสำเร็จ ชัยชนะสิ่งที่เรามุ่งหวังและพยายามคทา2อัน อันนี้จะพิเศษมี2อันเพราะ ที่ผ่านมาจะมีแค่อันเดียวกันเนาะอันนี้ผู้หญิงคนนี้ คือมี2อันนั่นบ่งบอกถึง ความสมดุล ความสมดุลของชีวิต คือเขาเตือนว่าอันนี้คือไพ่ใบนี้จะมี จุด เตือนเราบอกเราด้วยว่า ชีวิตมีขึ้นและมีลง เมื่อได้รับสิ่งดีๆหรือชีวิตใหม่แล้วเราจะต้อง คิดและพิจารณานะอย่าหลงในสิ่งที่ได้มาจนมากเกินไป ทำให้เราประมาทในชีวิต เราจะต้องดูด้วยว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราอะ มีชีวิตเป็นอย่างไรและเมื่อเราได้สิ่งดีแล้วได้รับความสำเร็จได้ชีวิตใหม่แล้วเราก็อย่าลืม สิ่งที่ผ่านมา เพื่อนำมาเขาเรียกว่าวิเคราะห์แล้วก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนั่นเองนั่นคือความมั่นคงนะคะคาถา ความสมดุลความมั่นคงถ้าเราลองมีไม้ลักษณะนี้นะ เนี่ยที่ถือเนี่ยคือความสมดุลและความมั่นคงในอนาคตด้วยนั่นเอง และมีอีกสิ่งหนึ่งคือไพ่ใบนี้นะคะไพ่นี้จะเยอะนิดนึงเพราะว่าความหมายไพ่ ตีความได้มากนะคะองค์ประกอบเยอะ นั่นก็คือ เกี่ยวข้องกับ ที่ดิน หรือทรัพย์สินในระดับใหญ่ นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจก็ธุรกิจระดับโลก คือจะได้รับอะไรที่ระดับโลก หรือทั่วโลกยอมรับประมาณลักษณะนี้ด้วยนะ อันนี้ทางSairoongMagic เพิ่มเติมให้นะคะว่าถ้าไพ่ใบนี้เนี่ย ไม่ว่าประมวลแล้วทั้งหมดเลย จะถ่ายคร่าวๆลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับโลกใหม่ ต่างประเทศทั่วโลกทำอะไรก็จะสำเร็จระดับโลกระดับชาติ นะแต่เราดูไพ่ข้างเคียงว่ามันจะ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากหรือดีน้อย นะข้อควรระวัง คาถาสองอันเป็นตัวบอกเป็นตัวแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้นั่นก็คือความสมดุลของชีวิต นะเราได้อะไรมา เราก็อย่าหลงหรือประมาท ให้เรา มีสติ ตั้งมั่นว่าเราทำสิ่งนี้แล้วดีเราก็ต้องทำตรงนั้นอะไรไม่ดีก็เราต้องแก้ไขนี่คือ ไพ่ได้บอกเราแบบนี้เลยนะคะคือความสมดุล แล้วชีวิตเราจะมั่นคง เหมือนคาถาที่ผู้หญิงคนนี้ถือและชัยชนะและได้รับรางวัลความสำเร็จ และประกอบด้วยชีวิตมีพลังและกำลังใจ จากตัวของผู้เปิดไพ่เองหรือจากคนรอบข้าง สิงสารสัตว์อันนี้เกี่ยวกับคนรอบข้างและสภาพแวดล้อมก็ได้ อันนี้คือคร่าวๆนะคะสำหรับไพ่ The World ไพ่แห่งโลกนะคะเป็นใบสุดท้ายของชุดใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดู ตรงจุดนี้แล้วนำไปใช้ประโยชน์นะคะก็ จบแล้วค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะฝากกดติดตามนะคะหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ต่างๆให้กับทางSairoongMagicนะคะทั้งทาง แฟนเพจ Facebook และทาง YouTube ด้วยนะคะค่ะไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย